เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Angle Tale พาร์ทที่ห้านะครับ ก็หลายคนก็บอกว่าอยากจะดูมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีใคร มาสมัครช่องผมสักที เออ ก็ทำไปเถอะสำหรับใครที่มาดูแล้วกัน เออ ก็ต้อง อันนี้ก็เป็น part ที่ห้านะครับ ก็สำหรับใครที่ดู part สี่แล้วเนี่ย ว่าฟ้าเนี่ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เราก็จะมาต่อกันเลย ก็หลายคนว่ารอมานานแล้วครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยไอตอนเนี้ย ครับฟ้าปรากฏตัวในชุดที่แปลกตานะครับผม ทีละนิดทีละนิด นะเสี้ยววินาทีผมก็เริ่มสังหรณ์ใจ ว่าชีวิตผมจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก และในที่สุดมันก็กลายเป็น intro นั่นเองครับผม นะครับ จริงๆด้วยครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ดู intro กันนี้ไปตามปกติครับผม เออ เราจะไม่ปล่อยพูด อันนี้คือมานาลีครับผม ก็เมื่อกี้คือฟ้านะครับผมหรือว่าหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์สองนะ ก็น่าใช่ กัลยาครับผม คนนี้กัลยาใครก็ต้องรู้อยู่แล้ว ต่อไปก็มิสตี้ครับผม พี่มิสตี้นั่นเอง แล้วก็ เฮ้ยใครวะ สองห้าสองห้าครับผม น่าจะเป็น นางฟ้าว่ะ มีมาสตีเฮ้ยมันเอ้ยมันเป็นการ์ตูนมั้ยวะ ปิ้วตุ่มเออ to be continue คน ใครวะชื่องงงงง C U อ๋อตัว C นี่มันก็คือไอเนี้ย แล้วก็ ดูสิดินางฟ้าค่ะ เออก็ใช่ไง ตั้งใจฟ้าที่พูดต่อไปให้ดีนะครับพี่ มานาลีเหรอ แต่ว่าคงยังไม่ตายนะ ตูม โอ้แม่ง intro มันมากเลยครับผม ถูกจับเออไม่ได้เอาเฮ้ยหัวหัวหายไปไหนวะ อ๋อ ถ้าจบระบบชะตากรรมบันทึกละมั้ง โอเคจบแค่นี้ครับผมอ้าไม่ยังไม่จบ นะครับผมโอ้โหใครจะไปจบล่ะครับเพิ่งเล่นเองเมื่อกี้ผมยืนจ้องมองตา ไม่กระพริบเมื่อดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น โอ้ฟ้าใช้มือของเธอจับตัวเจ้าประหลาด อือจับแล้ว มับ ลีจะทำอะไรนะเละ เจ้าตัวประหลาดเสียงพูโวยวาย ฟ้าไม่ตอบคำถามนั้น ถุงมือระดับสิบ ฟิวเวียเลือดอะไรวะเนี่ย ฟ้าพูดด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย ไม่เอานะลิ เออ อะไร ผลักออก ลิฝากไว้ก่อนเถอะลิ เจ้าตัวประหลาดนั้นถูกผลักออกด้วยแรงที่มองไม่เห็นกระเด็นลอยออกหายลับไปท่ามกลางความมืด ฟ้ายื่นมองอยู่อย่างนั้น จนเธอแน่ใจว่าตัวประหลาดนั้นจะไม่กลับมาอีกแล้ว เอาละทีนี้ผมจะทำไงดีล่ะ ถ้ายืนเฉยๆหน้างงๆมันอาจจะไม่รู้ลองเรียกฟ้านะครับเพราะว่าเป็นน้องอ่ะเราต้องเรียกครับผม ฟ้า อะไรครับพี่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรกัน เรื่องเรื่องอะไรคะ ฟ้ายังคงแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทั้งๆที่ยังใส่เสื้อแปลกๆนั่น ก็เรื่องเจ้าตัวนั่นแล้วก็ ฟ้าไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าพี่ปาดจะบอกอะไรฟ้าอ้าว เสื้อพี่เสื้อไปตันเองเสื้อฟางฟ้าค่อยเปลี่ยนไป ถ้าเปลี่ยนเสื้อเอาตอนนี้มันสายไปแล้วมั้งฟ้า ไม่สิหรือต้องให้พี่เรียกว่าเธอว่านางฟ้า พี่รู้เหรอคะว่าฟ้า ผมพยักหน้า ฟ้าคงยอมให้เกิดแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยดโดมันไม่ถึงบทนำแล้วครับมันถึงบทนางฟ้าแล้วเยดโดความหวังผมก็ เฮ้ย ความหวังของผมก็บังเกิดแล้วครับ ความฝันของผมที่จริง สามวันก่อน ที่อนุสาวรีย์ชัย ความทรงจำในวันนั้น วันที่ชะตาชีวิตของผมต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงผมออกไปเรียนตามปกติ แต่กลับต้องมาติดฝนอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยแบบนี้ โดยไม่มีท่าทีที่จะหยุดลงง่ายๆผมเคยได้แต่ยืนคอย ด้วยหวังว่าอะไรไม่นานฝนจะคงหยุดลงเอ๊ะว่าว่าว่าอะไรวะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากบริษัทเอ้ยบริเวณร้านค้าฟังดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังลำบากอยู่ว่าว่าเสียงอีกแล้วเหรอนี่ ควรจะเข้าไปช่วยทีเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตอนนี้มันตอนแรกเลยครับถ้าใครยังถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยที่ผมอธิบายเนี่ยครับ ไปดูไปดูพาร์ทแรกเลยครับนั่นแหละไอตรงที่ยืนรอแต่คอยเลย นั่นแหละมันเชื่อมต่อกับตอนนี้เลยครับเนี่ยมาสามวันก่อนอ่ะ ควรจะเข้าไปช่วยดีหรือเปล่า ผมพยายามคิดผมคิดนึกออกแล้วโอ้โห นิ่งดูดายเหมือนเห็นคนอื่นเดือดร้อนคือแรงน้ำใจ แต่ยุ่งเรื่องก็ไม่ใช่ธุระ คือการเสือกไม่เข้าเรื่อง นี่เป็นเวลาที่ผมจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายเป็นเพศตรงข้าม ไม่ใช่เพราะผมอยากจะเล่นเป็นคนดีแต่ว่าเพราะผมกำลังจะทำในสิ่งที่มนุษย์จะควรจะทำ ผมหันไปมองเจ้าของเสียงนั้น ว่านี่มันเสียงตรงไหนกันนะ เด็กสาวแต่งตัวประหลาด พูดบ่นอยู่คนเดียวอ๋อนี่มันฟ้านี่ เมื่อสามวันก่อนครับผม แล้วค่อยดึงเข้าไปหาเธออย่างช้าๆแย่ละเสียมาก ซะด้วยสิทำไงดีว่าว่าว่าอะไร อะไรเสียวะ ผมสังเกตเห็นเธอกำลังยุ่งอะไรบางอย่าง ดูคล้ายกล่องสีดำ จากคำพูดของเธอผมเดาว่าเจ้ากล่องนั้นมันคงจะเสียเพราะเธอคงจะพยายามที่ซ่อมมันเองแน่ๆมีอะไรผมช่วยหรือเปล่าครับ ผมเลือกใช้คำพูดสุภาพในการเสนอตัวเข้าช่วยเหลือ ตัวจ่ายประจุหรือว่าแบตเตอรี่นะอืมอืมอืม เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินที่ผมพูดเธออาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าผมกำลังพยายามสื่อสารอยู่กับเธออยู่คุณครับมีอะไรผมช่วยหรือเปล่าครับ ผมลองเรียกเธอดูอีกครั้งหนึ่ง ท่าทางจะใช้เวลานานกว่าที่คาดการไว้อืมว่าว่าว่าอะไรอีกแล้ว ผมเลิกหงุดหงิดนิดหน่อยถูกฝ่ายตรงข้ามหมิ่นไอ้เมิน คิดในแง่ดี บางทีเธออาจกำลังจะยุ่งจนไม่มีเวลาสนใจเรื่องรอบตัวก็ได้เอาละผมจะลองเลือกเธอดูอีกสักครั้ง คุณครับให้ผมช่วยจะดูเจ้ากล่องนั้นให้ไหมครับ เอ๊ะเหมือนเขาพูดกับเราเลยนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง น่าเสี้ยววินาทีนั้นผมรู้สึกถึงผมกำลังเจอกับอะไรอยู่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอพวกนั้นในสภาพแบบนั้น ตั้งแต่เด็กๆและที่ผมมีความสามารถในการมองเห็น สิ่งที่คนอื่นไม่สมควรจะเห็น รีบถอยออกไปก่อนฝ่ายนั้นจะรู้ตัวดีกว่าผมคิดในใจผมก็ค่อยก้าวถอยออกไปทีละก้าวทีละก้าวอย่างช้าๆหรือว่าบางที อยู่ดีเด็กสาวประหลาดคนนั้นก็ลุกขึ้นมา นิ่งไว้นิ่งไว้ผมบอกกับตัวเอง สายตาไปแล้วกำมังที่ผมจะปฏิเสธการรับรู้ว่ามองเห็นเธอ หรือว่าเขาจะมองเห็นเราจริงๆนะ เธอพูดกับตัวเอง ผมแกล้งเธอเป็นมองทะลุผ่านตัวเธอไป วันนี้มักจะได้ผลเสมอ วิธีนี้มักจะได้ผลเสมอนี่มองเห็นเราหรือเปล่าคะ อุ้ย เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆเข้าใกล้และทำให้ผมรู้สึกตกใจเล็กน้อย ภาวนาให้เธอไม่ทันสังเกตว่าผมว่ามันผิดปกติทีเถอะ มองเห็นจริงๆสินะ ไม่เห็นไม่เห็นผมบอกกับตัวเองในใจ โชคดีจัง ไม่นึกว่าโชคดีที่ได้เจอพวกดัด แปร เนื้อดัดแปลง ดัดแปรเอ้า ไอไอตัวกระปุกไอตัวกระปุกน้อยเองเซี่ยววิตันเองผมสังเกตเห็นวัตถุสีชมพูบางอย่างพุ่งเข้ากระแทกกับเด็กสาว แรกแรงกระแทกนั้นส่งผลให้เธอกระเด็นกลิ้งไปหลายเมตร เจ้าวัตถุสีชมพูประหลาดนั่นลอยอยู่ตรงหน้าผม ดูเหมือนว่าจะเจอของดีเข้าโดยบังเอิญแล้วสินะลิ ดูเหมือนมันพยายามจะสื่อสารกับผม ไงล่ะเจ้ามนุษย์กลัวข้าจึงทำอะไรได้ถูกเลยละสินะลิ กลัวใครจะกลัวเจ้าตัวกลมๆเหมือนลูกบอลหน้าตาปัญญาอ่อนแบบนี้กัน ลิลิลิเอาละเชื่อฟังข้าสักทีเอ้ยเชื่อฟังข้าสักทีและเจ้าจะไม่เจ็บตัวนะลิ เออมาแล้ว เด็กสาวคนนั้นลุกขึ้นและตรงข้ามมาทางแล้วผมก็จะตัวประหลาดสีชมพูอย่างเงียบๆ อะไรเนี่ยเธอค่อยเงื้อมือออกจากช้าๆ ฮู้ฮู้ มับ นี่ นี่มันเหตุการณ์อีกแล้วเหรอ เจ้าตัวประหลาดสีชมพูนั้นร้องด้วยความประหลาดใจ ถุงมือระดับสิบ พักออกใช่ถูกแล้ว อีกแล้วเหรอ กล้ากล้ามากนะที่มาทำร้ายนางฟ้าซ่อมบำรุง ขอโทษทีนะคะปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ปัญหาทางเทคนิคเหมือนจะอธิบายอะไรได้ดีเลยนะ ผมผมพยายามตั้งสติต้องรีบสลัดหลุดออกไปให้ได้ และแล้วก็โชคโชคเข้าข้างผมรถประจำทางครับที่ผมสามารถนั่งไปมหาวิทยาลัยได้จอดเทียบท่า โดยไม่โดยไม่ลังเลผมรีบวิ่งขึ้นรถประจำทาง ไม่กี่อึดใจต่อมาผมก็ถึงหน้ามหาวิทยาลัย ทิ้งไว้แต่เพียงความวุ่นวายที่ไว้ด้านหลัง ผมเองยังรู้สึกติดใจสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ หลายๆอย่างโผล่เข้ามาและหายไปจนผมตั้งตัวไม่ติด แต่เอาเถอะไหนๆก็ผมก็หนีมันพ้นแล้วนะ ช่วงวูบหนึ่งระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่ ได้ยินเสียงนี่คุณคะ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนไล่หลังจากที่สูง เฮ้ยใครวะ ผมผมอดใจไม่ได้ที่แหงนมองดู อ๋อ นี่มัน ภาพที่ผมมองเห็นคือร่างเด็กสาวประหลาดเมื่อครู่ ผมกำกำลังลอยค้างอยู่กลางอากาศ ด้านหลังของเธอมีปีกสีขาว ร่างของเด็กสาวประหลาดคนนั้นค่อยๆลอยต่ำลง ราวกับต้องมนผมไม่อาจที่จะสายตาไปจากเธอได้ ปีกสีขาวส่องแสงสว่างเตือนให้ผมนึกถึงเทพนิยาย นางฟ้า ร่างของเธอค่อยๆลดลงช้าๆตรงหน้าผม ไม่กี่ใจต่อมาเท้าของเธอก็สัมผัสกับพื้นดิน โอ้เย็ด นึกว่าจะตามมาไม่ทันซะแล้วสิ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะสำหรับเรื่องขัดข้องเมื่อครู่ ไม่ต้องขอโทษหรอกเพราะผมกำลังจะหนี จริงๆสิต้องล็อกระบบเคลื่อนไหวกันกันหนีก่อน สี่ศูนย์ศูนย์สองร้องขอการหยุดระบบ รหัสเครื่องหนึ่งเก้าแปดสี่ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง เด็กสาวคนนั้นบ่นพึมพำอะไรบางอย่าง แต่โอกาสนี้แหละ อือหนีไม่ได้สิ หนีไม่ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นทำไมขาของผมมันถึงไม่ยอมขยับ ไม่ต้องตกใจไปหรอกค่ะแค่นี้ระบบส่วนใหญ่ของคุณถูกทางเบื้องบนล็อกเอาไว้หมดแล้ว เบื้องบนเอาล่ะค่ะต่อไปเป็นข้อความจากระบบชะตากรรม แจ้งให้เครื่องประเภทสองหมายเลขหนึ่งเก้าแปดสี่ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งอะไรวะตั้งแต่ประกาศนี้นางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลขเครื่องสี่ศูนย์ศูนย์สองอ้าว สี่ศูนย์สองเหรอ ต้องการทำอารักขาท่านจนกว่าจะนางฟ้าธุรการหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด จะเข้าถึงและดำเนินการปลดระบบดัดแปลงออก และพันธสัญญานี้จะมีผลนึกว่าบรรลุเงื่อนไข ระบบชะตากรรมบันทึก อ้าว ก่อนที่จะเริ่มพันธสัญญามีคำถามอะไรหรือเปล่าคะ คำถามหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นพันธสัญญาคืออะไรกันเราต้องตอบ มันคืออะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวขอเซฟก่อนเดี๋ยวมาใหม่แป๊บนึง เอออย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวมาใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวเอ่อขอตัดต่อคลิปแป๊บนึงนะครับ ก็ขอต้องขอโทษทีนะครับที่ผมกลับก็เมื่อกี้กลับมาอีกครั้งแล้วครับก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่เกี่ยวกันเลยครับต้อง นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกันแน่ครับ พันธสัญญาไงครับพันธสัญญาเอาละถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้ว แล้วอะไรกันล่ะแม่คุณ ต่อไปจะเริ่มกระบวนการชำแหละปรับความทรงจำ ละนะคะ เออ ยิ้มสิยิ้ม อืมความทรงจำของผมมีมาถึงแค่ตรงนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะดำมืดและไม่เหลืออะไรอีก เอ๊ดูเหมือนว่าจะมีอะไรผิดพลาดนะเสียงของฟ้าดังขึ้นทำเข้าความความมืดเกี้ยล่ะคือรักความทรงจำมากกว่านี้มีหวังแกนกลางฟ้ากำลังพูดถึงอะไรอยู่นะ สงสัยต้องปล่อยตามเลยล่ะ นี่คุณตื่นสิ คะคุณ ฟ้าพูดแปลกๆไปจากทุกที ท่าทางต้องการกระตุ้นแรงกว่านี้ อึกผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านเข้ามาทุกทิศทาง เออ ไปเนี่ย อรุณสวัสดิ์ค่ะ ฟ้าทักทายผมแปลกๆ เออต้องขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเออเดี๋ยวบันทึกก่อนโอ้ที่จริงมันไม่ต้องบันทึกครับผมเนี่ย อ่าสำหรับวันนี้เพลเยอร์ก็ผมเจอกันคลิปหน้า พาร์ทที่หกครับ